หลังจากที่ผมได้เล่นเกม Home Sweet Home สามถึงสี่ ตาไปนั้น มันทำให้ผมรู้ว่าเกมนี้มันไม่ใช่แนวของผม นั่นแหละครับท่านผู้ชม แต่ก็อีกอย่าง เกมนี้หาห้องนานมาก
โอ้ย
หรือว่าหาห้องเจอแล้วแต่ว่ามีสมาชิกในห้องยังไม่พร้อม
ขึ้นไหม
อ๋อขึ้นแล้ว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  ว้าว รอคน standby เกมนี้มันก็หานานนะเนี่ย
รีบ รีบกดสีดาว
ใจเย็นดิ
โอเค
อ้าวอ๋อตกใจนึกว่ามีแค่นี้เฮ้ยเขาเอาแผ่นหลังมาจากไหนอะ
ติมเอ่อเอา
เฮ้ยเฮ้ยเกมเริ่มเลยเหรอ
เอา เอา
เอา
ใครออกมาออกพี่มึงอะ
เอาโอ้โหแม่งกอกกูจะหาห้องได้แม่งเอ้ย
<laughs> โอ้
โอ้หาห้องอีกแป๊บหนึ่ง แม่งเอ้ยก็กูจะหาห้องอ่ะ
โอ้ <laughs>
กูรอใครได้บ่แต่ว่ามีข้อเสียแล้วมันก็ต้องมีข้อดีใช่ไหมก็คือมันทั้งสนุกแล้วก็สามารถโจมตีผีได้ด้วยแหละโคตรจะมันเลยมึงกับกูนี่มายังไงเนี่ยมึงจะเออสัตว์ทันทีโอ้ยเหี้ยมึงเอาอืม
อยู่ไหนอะ
มันเปิดเกาะได้ด้วยมันเออกูโดนอีกรอบหนึ่งกูตายแล้วครั้งเนี้ย เฮ้ย เออโดนไปดิวิ่งเอ๋วิ่ง อืมก็ footage ที่ผมเก็บมาก็จะมีประมาณนี้แหละนะเอาเป็นว่าก็ขอสนุกให้กับคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะทำเพื่อความบันเทิงเนาะทุกคนอย่าไปซีเรียสก็ภายในคลิปเนี่ยนี่คำหยาบเยอะมากเลยครับผมว่ารู้สึกว่ามันหนักเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะพยายามเซ็นเซอร์ให้นะครับถ้าเกิดมันมีหลุดอันไหนไปก็ขออภัยครับงั้นไปรับชมคลิปกันเลยเฮ้ยเออโรงพยาบาลล้าง
มันก็มีแมปเดียวไม่ใช่เหรอ
มันมีสองแบบ
อุ้ยมันกระตุกอะ
กาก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 เข็มฉีดยาอยู่นี่นะโหโคตรโชคดีแทนได้เข็มฉีดยาเตอร์อยู่ข้างล่างเหรอ
แป๊บนึงนะมันกระตุกกระตุกอะต้องปรับไปสูงอัตราไม่ไหว
เอา
โอเคสูงลูก
เอ้ย
มันเกมนี้มันยังออปติไมซ์มาไม่ดีอะ
เอ้ย ไม่น่าจะยังอ่ะ
เออปานกลาง อ้าอ้าอ้าโอ้โจโอ้โจ
ใจเย็นแทนแทนใจเย็นโดนเหรออยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน ping ให้ดี ping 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 ping
ปีไงอะ
กด spacebar
เออ
ใส่ยันแล้วเว้ย
เชี่ย
ฮะ
เสียงเจ๊เจ๋โคตรน่ากลัวน่ากลัวได้บาย
คิดเอง แต่วอนผู้พัฒนาครับหันหลัง <laughs> หยุดหยุดกูอยู่กูอยู่กูอยู่กูมาอยู่กูเว้ยมาอยู่กูเว้ยมาดิ
อ้าวโอ้ยเสียงเชี่ย ไม่ว่างจริงๆอ่ะหรืออ่ะหรือยังไงอ่ะ
มันเหมือนแบบเดินไปที่ประตูใช่ไหมแล้วก็วางไว้ tutorial มีไม่ใช้วะ
อ๋อเอา เอาเอาไว้กันพวกนี้ใช่ไหม
อืมกันผีได้มันกันผีได้
ไม่ว่างจริง
เอาไว้ตรงไปตรงพิธีอ่ะมันสามารถทำได้ตะปูก็คือตอนแรกเราต้องจุดธูปไว้ก่อน เอ้ายังไม่เสร็จ
ๆภาษาไทยด้วยอ่ะโคตรโคตรภาคไทย
ดีมาก
อืมเกมนี้ดี
เฮ้ย ชิป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อยู่ไหนอะ
เสียงโผล่เสียงโผล่
กำลังแป๊บนึงหาของอยู่นะ โอ้กำลังมันเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยตาย เฮ้ยมาเฉยเลยไม่อยู่แล้วไปแล้วผมไม่อยู่แล้วแทนอยู่ไหนไปไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนไปหาเพื่อน
อยู่ ชั้นสอง
ไป
ชั้นสองอยู่ไหนอ่ะ
ไปไปข้างล่าง ไปไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปเก็บ
นี่เหรอ ตำรวจตำรวจเหรอ
ใช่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 ไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อน ไหนวะเพื่อนอะเพื่อนอยู่ไหนวะ เพื่อนจะตายเลยแปดสิบวินี่ทางไหนวะ อ๋อโอ้ยเพื่อนจุกอยู่เพื่อนจุกอยู่ ไปเลยไปทำพิธีเราไปทำพิธีตรงนี้มีตะปูนะ ตะปูตะปูหาพิธีดิหาหาหาที่เราเราต้องทำพิธีไว้แทน แต่พิธีอยู่ไหนอะ
อย่าเรียกพี่ว่ายาม เรียกพี่ว่ารักษาความปลอดภัย
นี่
โอ้ยอุ้ยอุ้ยมันมามันมา
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ข้างล่างข้างล่าง
เอ้าเฮียดวงวิญญาณเพื่อนแตก
เอาต้องเก็บดวงวิญญาณไหมอ่ะ
เก็บเก็บเก็บมันชุบได้มันสามารถชุบได้
อุ้ยมันดักอ่ะ
มันจะนี่ไง แทนมากับกูแทนมากับกูแทนมานี่แทนมานี่แทนมานี่ เดี๋ยวกูจะวิ่งเข้าไปแทงให้แล้วแทนไปเก็บดวงวิญญาณมา แทนมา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  เออมาดิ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 ไปเร็วไปเร็ว มาเลยมาดิ มาดิมาดิมาดิ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมานี่
อุ้ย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 
แทนจู้ไหวเปล่า
ไหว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 
โอเคโอเคเดี๋ยวกูไปชูเพื่อนก่อน
เอาเอายันหาย
ฮะยันหายปกติผีวิ่งชนมันจะยันมันจะหาย
ไอ้เหี้ยมันตามกูมา
จู้ก่อนจู้ไว้ก่อนเดี๋ยวชูเพื่อนก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กันไว้กันไว้
เอา
จู้ไว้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 ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ มาแล้วมาแล้วแทนมานี่วิ่งมาหากูวิ่งมาหากูเออแป๊บหนึ่งนะ ไม้เออนี่เจอไม้แล้วแล้ว
อุ้ยกูจะตายกูจะตาย
วิ่งมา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  เฮ้ย เอ้ยสตาร์ทแล้วไปหนี ตามมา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 
มาตามกู
วิ่งวิ่งวิ่งมานี่วิ่ง เอ้ย ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยกูตาย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เล่นยากอ่ะ ไม่ไม่ไม่
อ้ายแม่
<laughs>
อย่าทำกูอย่าทำกู เออทางตันด้วยกูเออเออเอาดิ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 เอากูเอาไงกู เออเอาไงเออ แทนแทนแทนแป๊บนึงนะ
โอเค
โอ้
ไม่ว่า
เอ้ยมึงมาอีกแล้วอ่ะ อย่าทำกูเลยอย่าทำโอ้นี่ไง นี่ไงเก็บไว้เก็บไว้ยังไงก่อนเก็บไว้ทุบดิมึงทุบดิ
<laughs>
มึงทุบดิเอาเอ้ยอย่าตามกูอ้าย แม่งเอ้ย ชุบไม่ทันเลย
ไม่ว่าจริงๆอะหรืออะหรืออะหรือว่า
คอกูไปหมดแล้วตอนนี้เพื่อนชูชูเพื่อนชูตาย เพื่อนชูชู เก็บไว้วิญญาณแทนเก็บไว้ เออ อะไรอะไร ว้าแม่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 เฮ้ยจูโคตรเก่ง ยังโหด เออ หัดจูอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยยังจูไม่ได้เลย เพื่อนมึงไม่เห็นเหรอวะ นั่นมันผีนั่นน่ะ นั่นมันผีนั่นมึงจะ อะ <laughs> เฮ้ย ใจเย็นดิ ขอร้องขอทำพิธีก่อนขอทำพิธีก่อน
เราแม่งไอ้เหี้ย
<laughs> ขอทำพิธีก่อนขอทำพิธีก่อนโอ้ยฟัน โอ้ยก็
เอาเอามาตามกูมา
เออดีแล้วดีแล้ว หิวกูที
กูจะตาย
มึงย่อย่อใส่มันย่อใส่มันย่อใส่มัน ย่อใส่มัน ฮะ <laughs> โอ้ยคอกูไปหมดแล้วอ่ะตอนเนี้ย เห็นเห็นวิญญาณกูป่ะ เพื่อน
เอาไอ้สัตว์มึงเอาไหมล่ะ
อย่าไปสู้กับเขามึงอย่าไปสู้กับ กูบอกแล้วว่าอย่าไปสู้กับเขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีนี่ย่อย่อย่อกูย่อเพื่อน ย่อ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 ไอสัตว์ตีกูทำไมล่ะขอโทษกูขอโทษกูขอโทษไปแล้ว โทษเพราะเครียด ขอยาหน่อยครับ เออได้หยันเว้ย เออขอทำพี่เอ้ยมึงไปเมื่ออยู่ไหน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 โบอยู่ไหนโบ
เอาเพื่อนตาย
เอ้า เอ้าแล้วกูต้องทำไง เงี้ยว
ตายตาย
เงี้ยว กูไม่อยู่แล้วกูกลัว มึงรู้เยอะจังวะมึงรู้เยอะจังวะ มึงรู้เยอะอะ มึงรู้เยอะจังวะ
ไอ้เหี้ยจบเกมเลย
เออ ขอโทษไปเลยอ่ะ เฮ้ยแต่กูชอบเพลงบีทมันอะ
อืม
อะไรครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบอกเลยว่าเกมนี้สนุกจริงๆนะครับก็สามารถลองไปซื้อมาเล่นกันได้นะครับราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะฮะก็สามารถเล่นกับเพื่อนหรือว่าจะเล่นคนเดียวก็ได้นะสนุกเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าเล่นกับเพื่อนก็จะสนุกกว่านะเพราะว่าเราได้สื่อสารนะโอเคครับผมถ้าเกิดชอบนะครับผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยหรือว่าอยากจะคุยด้วยเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะงั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์เนี่ยจ้าทุกคน